สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นะคะสุดยอดสองชนิดอาหารบำรุงไตนะคะวันนี้มาคุยกันในหัวข้อนี้ดึกหน่อยมาแป๊บเดียวนะคะ มาแป๊บเดียวไม่มาก็ไม่ได้คิดถึงพวกเรานะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะสุดยอดสองชนิดอาหารบำรุงไตนะคะยืนหน่อยเปลี่ยนอิริยาบถนะคะเพราะว่าโทรศัพท์จะแบตหมดนะคะวันนี้มาพบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบหก ค่ะนะคะรีบไปรีบมาเลยนะคะวันนี้รีบกลับมาจากไปส่งน้องแป้งแล้วก็รีบมาหาพวกเรานะคะเดี๋ยวอาจารย์นะขออนุญาตแชร์ก่อนเนาะนะคะอาจารย์ขออนุญาตแชร์ก่อนใครเข้ามาก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะจ๊ะสุดยอดสองชนิดอาหารบำรุงไตนะคะวันนี้มามีข่าวดีมาบอกกันทุกวันนะคะมีข่าวดีมาบอกกันทุกวันเห็นไหมเล่านะคะไตระยะที่ห้าไม่ต้องฟอกไตเชื่อไหมเชื่อไหมนะคะไตระยะที่ห้าไม่ต้องฟอกไตนะคะให้กินตามที่อาจารย์เปิ้ลแนะนำนะคะรับรองคุณไม่ต้องฟอกไตนะคะอันนี้ที่บทเรียนที่เอ่อ ยี่สิบหกแล้วนะคะ อี พี ที่ยี่สิบหกนะคะ อ่าอาหารบำรุงไตนะคะมาใครเข้ามาก็แชร์ด้วยนะคะแชร์ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อาหารบำรุงไตนะคะปั๊บนะคะ สวัสดีนะคะนะคะคุณพิชพัชกุลนะคะคุณเดือนเพ็ญนะคะคุณอาเทือนใจหรือเปล่าใช่ไหมคะมามามานะคะอาจารย์เปิ้ลขอแชร์ก่อนจะได้สอนรัวๆเลยนะคะมาดึกหน่อยนะคะนอนกันหรือยังนะคะสักสิบห้านาทีน่าจะพอได้แค่เพราะแค่มีแค่สองชนิดอาหารแต่อาจารย์ขออนุญาตแชร์ก่อนตุ๊บนะคะ มามามานะคะ มาจะมีเรื่องอะไรมาเล่านะคะแชร์ประสบการณ์ดีๆไม่ต้องฟอกไตตั้งหลายคนนะคะวันนี้ไตระยะที่ห้าเนี่ยนะคะ ที่เห็นที่แน่นอนเนี่ยสี่ท่านนะคะที่แน่นอนที่จำได้นะสี่ท่านนะคะ นะคะปึ๊บปึ๊บอาจารย์เปิ้ลแชร์ก่อนนะจ๊ะ อี พี ที่บทเรียนที่ยี่สิบหกแล้วนะนักเรียนนะคะ นะคะยี่สิบหก อ่านะคะ อาหารบำรุงไต นะคะมามามาบอกเคล็ดลับกันนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ต้องฟอกไตล่ะนะคะ มานะคะ สุดยอดอาหารบำรุงไตทุกคนทุกคนนะคะที่รักของอาจารย์นะคะ ให้เข้ามาแชร์ก่อนนะจ๊ะอาจารย์ขยับไม่ได้นะคะเพราะว่าโทรศัพท์อาจารย์จะแบตหมดนะคะเดี๋ยวนะอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตวางสายก่อนนะจ๊ะ ปุ๊บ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 วางโทรศัพท์ก่อนแชร์แล้วแชร์แล้วคิดถึงนะจ๊ะ คิดถึงคิดถึงไม่มาไม่ได้เลยนะคะไม่มาไม่ได้เลยนะคะสวัสดีนะคะพี่นีค่ะสวัสดีนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนจะได้ จะได้มองเห็นพวกเราไงคะ สวัสดีนะคะพี่นีนะคะคุณอา แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะโทษโทษนะคะบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่สอนสักทีเสียเวลาโอ้ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเราเป็นไลฟ์สดเนาะ เราแชร์ก่อนนะคะเพราะว่าจะได้มีคนตามมาเรียนกันนะคะบทที่ยี่สิบหกแล้วนะคะอาจารย์เปิ้ลพูดถูกไหมเนี่ยหรือว่าพิมพ์ผิดนะคะจำไม่ได้ไม่ว่าเป็นพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ถูกนะคะ ปึ๊บนะคะมานะคะสุดยอดอาหารบำรุงไตนะคะก้มๆเงยๆนะคะทุกคนปึ๊บ อ่านะคะมามามานะคะ วางแล้วนะ สุดยอดอาหารบำรุงไตนะคะ โอเคพอดีว่ายืนเพราะว่าโทรศัพท์นี่เห็นไหมคะหลักฐานตัวเป็นๆนะคะนะคะวันนี้มาคุยกันสองสองหัวข้อเพราะว่า อาจารย์เปิ้ลมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้เจอคนไข้ที่เขาดีขึ้นนะคะค่าไตเขาดีขึ้นแล้ว ไม่ใช่คือดีขึ้นเนี่ยจริงๆถ้าระยะระยะสี่ไปสามเนี่ยระยะสามไปไปสาม เอ สาม บี ไปสาม เอ ไม่เท่าไหร่นะแต่ระยะห้าเนี่ยห้าที่ต่ำกว่าสิบเนี่ยนะคะแล้วขึ้นไประยะห้าเหมือนกันนะเออแล้วขึ้นไประยะที่สี่คือสิบหกหรือสิบห้าเนี่ยหรือหรือแปดไปสิบสองหรือสิบไปสิบสามเนี่ยไม่ธรรมดานะคะเขามีเคล็ดลับเขามีเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับยังไงคะเขากินสองอาหารชนิดนี้มานะคะอาหารชนิดแรกที่บอกว่าบำรุงไตนะคะอาจารย์จะบอกเลยว่า เอ่อการที่เราไตเสื่อมเนี่ยนะคะบางคนก็แบบไม่ได้ไตเสื่อมอย่างเดียวเนาะก็มีภาวะโน่นนี่นั่นทั้งหลายอย่างเนาะบางคนก็มียูริกสูงนะคะบางทีก็บางคนก็มีภาวะกรดไหลย้อนนะโอ้เจอเยอะเหมือนกันนะคะเอ่อปวดท้องนะคะมีปัญหาปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อโน่นนี่นั่นมันมันเป็นมันเป็นมันมันเป็นปัจจัยที่ร่วมกับโรคของเรามันเวลาที่เราเป็นเนี่ยนะคะเราจะมีอาหารที่บำรุงไตที่อาจารย์เอามาสรุปให้สองชนิดเนี่ย ซอฟสุดละ เขาเรียกว่าถ้าคุณทำได้แบบนี้ยังไงยังไงค่าไตคุณก็ดีขึ้น อาหารชนิดแรกที่อาจารย์บอกว่าเป็นอาหารที่สุดยอดอาหารบำรุงไตเลย กลุ่มตระกูลของพวก ผัดเอ่อผัดจืดๆน่ะ ผัดจืดๆนะคะนะคะผัดจืดๆน่ะผัดจืดๆหมายความว่าไม่ได้จืดสนิทนะผัดจืดๆนี่หมายความว่า เป็นลักษณะเหมือนผัดบวบผัดผักกาดขาวผัดกะหล่ำปีซ้ำมาซ้ำไปสลับไปสลับมา แล้วก็ใช้ไข่ขาวสองฟองใช้สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขกๆไปผัดแล้วก็ใส่น้ำมันพืชใส่น้ำตาลทรายได้นะใครฟังอยู่ตรงนี้ย้ำเลยนะคะว่าคุณเป็นโรคไตเนี่ยนะคะคุณสามารถใส่น้ำตาลทรายได้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาต่อมื้อ ไม่ต้องกลัวนะคะอาหารอาจารย์เปิ้ลก็ใส่แต่ว่าถ้าเป็นเบนโตะเนี่ยจะใส่ไม่ได้มากเพราะว่าทำจำนวนมากไงอาจารย์ก็เลยต้องใส่ปริมาณที่น้อยหน่อยแล้วก็มีหญ้าหวานผสมแต่สำหรับคนไข้ทั่วๆไปคุณทานได้ผัดแบบนี้ค่ะ ดีขึ้นทุกคน คนที่กินเมนูแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาย้ำโดยเฉพาะไตระยะที่ห้าปิ่มๆนะห้าแบบว่าห้าที่เตรียมจะฟอกอ่ะห้าที่เตรียมจะฟอกอะค่ะทุกคนนะคะก็ ประเภทที่ไม่ถึงสิบหรือว่าสิบหน่อยๆเนี่ย ดีขึ้นทุกรายผัดผักกาดขาวผัดบวบผัดวุ้นเส้น นะคะ ผัดถั่วผัดถั่วงอกถ้าคุณไม่มียูริกก็ได้แต่ผัดอาจารย์ไม่ค่อยแนะนำหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่คนไข้โรคไตก็จะมีค่ายูริกที่สูงอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไม่แนะนำดีกว่าผัดกะหล่ำปีผัดบวบผัดผักกาดขาววนไปเวียนมาหรือว่าอาจจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานหรืออาจจะเป็นพวกผัดโป๊ยเซียน ที่มีผักที่ ที่โพแทสเซียมต่ำๆถึงปานกลางแล้วคุณก็ไปลวกไปต้มแล้วคุณก็นำมาผัดนะคะ ที่ไม่ค่อยมีพริกอะ ที่ไม่ค่อยมีพริกเอาตรงๆอันนี้ดีขึ้นเร็วเลยแต่เราก็จะสลับกันบ้างไง นะคะแต่เราก็จะสลับกันบ้างคือหมายความว่าไม่ใช่กินแต่เฉพาะแบบเออแบบนี้ซ้ำๆไปซ้ำๆมาหรอกนะบางวันก็อาจจะมีแบบผัดกะเพราไข่ขาวบ้างแต่ไม่จัดจ้านไงเข้าใจไหมชื่อมันได้อยู่แต่ไม่ต้องจัดจ้านอ่ะ คืออารมณ์ประมาณไม่เผ็ดมากอ่ะนะคะอันนี้ดีขึ้นเร็ว นะคะไม่เผ็ดมากดีขึ้นเร็วถ้าใครยิ่งทานได้มีคนที่ทานลักษณะแบบนี้หลายคนที่อาจารย์บอกว่าทานคล้ายๆอาหารญี่ปุ่นเลยก็คือแบบไม่ได้มีรสชาติที่มันคือรสชาติที่มันเป็นแบบรสเผ็ดเลยอ่ะ เขาทานได้แบบนั้นอาจารย์ว่าอย่างเงี้ยโอเคเขาก็ดีขึ้นเร็วอันนี้คือสุดยอดเลยนะ ไม่ได้จากไม่ได้จากตำรานะแต่จากประสบการณ์ตรงที่เจอกับคนไข้มานะคะกลุ่มผัดเหล่านี้ เนาะกลุ่มผัดเหล่านี้อ่ะสมมติดูในนี้นะคะมองเห็นแวบๆเมนูน้ององุ่นเออเมนูอาจารย์เนี่ยอันนี้ผัดถั่วหวานรวมมิตรไข่ขาวแบบเนี้ยค่ะแบบเนี้ย เมนูพวกเนี้ยคลีนคลีนแบบเนี้ยนะคะดีขึ้นเร็วนะคะดีขึ้นเร็วเมนูแบบเนี้ยดีขึ้นเร็ว นะคะเมนูแบบนี้ดีขึ้นเร็วเนี่ยผัดถั่วหวานไข่ขาวเอ่อ ผัดบวบ ไข่ขาวอาจจะใส่กุ้งเล็กน้อยหรือว่าผัดวุ้นเส้นใส่ผักกาดขาว แบบนี้ค่ะ ดีขึ้นเร็วพวกเราโอเคไหมพวกเราโอเคไหมเมนูเหล่านี้พวกเรานะคะแต่ก็ไม่ใช่โปรตีนเกินนะโปรตีนก็ต้องเป๊ะเหมือนกันไข่ขาวตุ๋นอย่างเงี้ยค่ะไข่ขาวตุ๋นนะคะ ไข่ขาวตุ๋นไข่ขาวยัดไส้เออเดี๋ยวพวกนี้ได้หมดเลยพวกนี้เมนูพวกนี้นะคะคนที่กินแบบนี้ไตจะดีขึ้นเร็วมากเลยนะอาจารย์บอกเลยอันนี้คือประสบการณ์ตรงๆของอาจารย์เลยนะเท่าที่อาจารย์นั่งตรวจนั่งสกรีนอาหารคนไข้อะนะคะพวกนี้ดีขึ้นชัดเจนถ้าใครอยากดีขึ้นเร็ว คุณทำแบบนี้แหละ คุณทำแบบนี้แหละแล้ว ห้ามเด็ดขาดเลยหมายความว่ายังไง คือแบบทำทำหยุดหยุดน่ะสามวันกินแบบนี้เอาอีกสักวันหนึ่งให้รางวัลตัวเองแหมพูดได้ยังไงให้รางวัลตัวเองให้รางวัลตัวเองไปกินหมูกระทะนะมีคนบอกว่ามีเอ่อคนแนะนำให้กินหมูกระทะไปเลยโอ้โห นะคะอาจารย์เปิ้ลหัวใจจะวายนะคะสอนคนไข้ประคบประหงมเกือบตายนะคะมาเจอนี่นะคะบอกให้กินหมูกระทะไปเลยนี่นะคะไปไม่เป็นนะจ๊ะใครดูไลฟ์สดเมื่อคืนนี้อาจารย์เปิ้ลไปไม่เป็นจริงๆนะคะงงงนะคะพูดได้ยังไงนะคะไม่ได้เลยคนไข้ไตเลยที่ห้าคุณไม่แนะนำให้เขากินหมูกระทะเนี่ยนะคะโอ้โห นะคะถ้าทำเองคือแค่แค่ชื่อหมูมันก็ไม่ได้แล้วไงถ้าไตระยะแบบเปอร์เซ็นต์การกรองเหลือนิดๆน่ะคุณไปแนะนำแบบนั้นมันอันตรายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากทานอยากไตดีขึ้นคุณเน้นกินเมนูเหล่านี้ที่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงมาข้อที่หนึ่งโอเคนะมาเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนจะได้ไปข้อที่สองนะคะคิดถึงนะเนี่ยไม่ต้องนั่งต้องอะไรกันเลยเพราะว่าแบตก็จะหมดเนาะพอมาคุมอาหารจะทานเผ็ดไม่ค่อยได้เลยดีมากค่ะเนี่ยคุณสมทรงเนี่ยแนวโน้มดีขึ้นมากเลยแหละนะคะเชื่อเลยแล้วพวกเราใครที่เข้ามาใหม่ๆนะคุณไปย้อนดู โพสต์หรือคอมเมนต์ต่างๆก็ได้นะคะที่ในในเพจของอาจารย์เนี่ยคุณจะได้เพิ่มความมั่นใจไปดูรีวิวดูรีวิวนะคะไปดูรีวิวนะไปดูที่เขาบอกบอกว่าเออดีขึ้นจริงๆค่ะโน่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าถ้าคุณกินเมนูเหล่านี้ที่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงไตคุณดีขึ้น คืออาจารย์บอกอาจารย์บอกเอ่อทีมงานที่ทำเบนโตะของอาจารย์นะว่าพวกเราเข้าใจไหมว่าคนที่เขาจะต้องเตรียมฟอกไตอ่ะ แล้วเข้ามาปรับโภชนาการอย่างเราอ่ะอย่างที่เราสอนอย่างที่อาจารย์สอนอย่างที่อาจารย์ทำอาหารให้เขาอ่ะ เขาไม่ต้องฟอกเนี่ย เราช่วยเขาช่วยครอบครัวเขาช่วยเศรษฐกิจบ้านเขาช่วย ช่วยทุกอย่างบางคนบอกว่าการไปฟอกไตบางทีเขาไม่ได้กลัวหรอกนะแต่เขาบอกว่าไปนอนตั้งสี่ชั่วโมงกว่าจะไปรอหมอไปทำธุระเป็นวันพอดีอาทิตย์หนึ่งสองครั้งก็หมายความว่าก็เสียเวลาไปสองวัน เขาไม่ได้กลัวการฟอกไตแต่เขาบอกว่ามันเสียเวลาทำงานเขาอันนี้มีมีคุณอาท่านหนึ่งที่อาจารย์ดูแลส่วนตัวพูดอย่างนี้ อาจารย์ก็ดีใจนะที่คิดแบบนี้เพราะนั้นถอยหลังกลับไปที่อาจารย์สอนนะโอเคนะสัญญานะสัญญาสัญญากับอาจารย์นะจ๊ะทุกคนนะคะสวัสดีนะคะคุณพี่เบาหวิวค่ะนะคะ นะคะมีคุณอาโชติกาเข้ามาไหมเนี่ยคุณอาโชติกาก็โอ้โหวันนี้คุณอาโชติกาก็บอกอาจารย์เปิ้ลว่าถ้าไม่เจออาจารย์เปิ้ลป่านนี้สามีคุณอานี่ฟอกไตไปแล้วนะคะคุณอาโชติกานี่ก็เป็นมิตรรักแฟนเพลงของอาจารย์นะคะท่านดีใจมากนะคะค่าไตขยับขึ้นตั้งหลายเปอร์เซ็นต์จากระยะที่ห้าปิ่มๆนะประมาณเหลือสิบหรือสิบเอ็ดแต่ตอนนี้ก็แตะสิบห้าแล้วนะคะรอฟังอยู่ค่ะได้ความรู้ยิ่งกว่าไปโรงพยาบาลอีกค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะนะคะอาจารย์มีเวลาไงนะคะที่โรงพยาบาลไม่มีเวลาสอนเรานะคะคุณจิราพรนะคะขอบคุณมากค่ะคุณจำเนียนสวัสดีค่ะนะคะคุณสิริการดาสวัสดีค่ะคุณบำรุงนะคะถูกจ้าจ้าโอเคคุณพี่ขติยานะคะคุณนิตยานะคะโอเคมาคุณเซียนเราก็แชร์แล้วแชร์แล้วนะนะคะคุณอารมณ์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลทักทายทุกทุกคนหรือยังเนี่ยนะคะ น้องแอมสวัสดีค่ะนะคะน้ององุ่นนะคะต้องทักทักให้หมดนะคะคุณยุนีนะคะโอเคไปไปต่อ สุดยอดอาหารบำรุงไตที่สองที่ชัดเจนมากเลยนะ นะคะบำรุงไตเนี่ยคงจะไม่ใช่แค่เรื่องไตอย่างเดียว ได้ลดยาความดันได้ลดลดยาเบาหวาน ได้ลดยาเกาต์ยายาเบาหวานไม่ต้องกินนะคะหรือว่าลดการกินยาจากสองเม็ดเป็นหนึ่งเม็ดจากหนึ่งเม็ดเป็นครึ่งเม็ดหรือว่า control อาหารไป ข้อที่สองก็คือ กลุ่มประเภทอาหาร ต้ม นึ่งอบลวก ได้ทั้งคุมไตด้วยได้ทั้งคุมไขมันด้วยย้ำว่าเฉพาะคนที่มีปัญหาไขมันสูงเขาถึงจะต้องเป็นต้มนึ่งอบลวกทุกอย่าง แต่ถ้าคนที่มีไขมันไม่ได้สูงมาก แอล ดี แอล ไม่ได้เกินร้อยเนี่ยนะคะบางทีคนไข้ไตคุมอาหารมาก เอ่อค่าไขมันตัวนี้มันเหลือนิดเดียวเหลือแค่ห้าสิบหกสิบเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะ ทานได้ น้ำมันพืชถั่วเหลืองเออน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าวประมาณมื้อละ สองถึงสาม ช้อนชา นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเอ่อคุณ ไขมันสูงมากๆสองร้อย สามร้อยปี๊ดๆหรือคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูง สองถึงสามร้อย คุณก็คุณก็กินต้มนึ่งอบลวกไปก่อน ต้มหมายความว่ายังไงคุณอาจจะเป็นต้มยำก็ได้นะที่มันไม่เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากแต่ชื่อมันต้มยำไงทุกคนนะคะชื่อมันต้มยำอ่ะชื่อมันทำให้เราแบบแกงป่าอย่างเงี้ยอ๋อชื่อทำให้เราชื่อทำให้เราเออเขาเรียกว่าอะไรนะชื่อทำให้เรารู้สึกว่ามันได้กินอะไรอร่อยอร่อยแกงป่าแกงส้มแกงเลียงแต่จริงๆรสชาติมันจะจางๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าจืดน้ำใสมันแกงจืด อันเนี้ยบำรุงไตแน่นอนเลยนะคะแน่นอนเลยก่อนใส่เครื่องปรุงอะไรคุณดูตรงนี้นี่คือสุดยอดถ้าอยากไตดีขึ้นนะคะข้อข้อพวกนี้สำคัญมากมีเคสหนึ่งอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะคะเคสที่อาจารย์เปิ้ลประทับใจมากอาจารย์ชอบอาจารย์ชื่นชมเขาในความเพียรนะคะเคสนี้เขาเป็นเบาหวานนะคะ คือร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ก็เป็นเบาหวานตั้งแต่เล็กๆนะคะอายุเยอะแล้วตอนนี้ก็จะประมาณสักน่าจะสี่สิบกว่านะคะอาจารย์เปิ้ลก็ชื่นชมมากเลยนะคะเข้ามาให้การดูแลส่วนตัวจะเหลือ อี จี เอฟ อาร์ เหลือประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเดิมน่ะวิถีชีวิตของเขาอาจารย์ก็จะพยายามปรับให้ให้เข้ากับสู่การการดูแลของอาจารย์ไงกินอาหารให้เป็นเวลาเช้ากลางวันเย็นเนาะแต่ว่าของเขาเนี่ยนะคะก็มีคุณหมอเบาหวานแนะนำเขาให้ทานอาหารเนี่ยสองมื้อเหมือนลักษณะ ไอ เอฟ นะคะก็มีอาจจะเป็นมื้อสายกับมื้อ เอ่อไม่เกิดไม่ใช่มื้อมื้อสายกับมื้อเย็นที่ไม่ได้ค่ำมากนะคะอาจารย์ไม่แน่ใจเวลานะคะทานแค่สองมื้อ พออาจารย์ให้เขาปรับสามมื้อปุ๊บน้ำตาลเขาสูงเขารวนเลยเพราะว่าเขาไม่ใช้ยาไงค่ะเขาไม่ได้ใช้ยาเบาหวานทำยังไงทำยังไงอาจารย์จะช่วยเขาได้ให้ให้เขาเนี่ย เบาหวานก็คุมได้ความดันก็คุมได้ไขมันก็คุมได้ไตก็ต้องคุมได้ อาจารย์ก็พยายามปรับให้เขาเข้าเข้าสูตรอาจารย์เปิ้ล แต่สุดท้ายทุกคนรู้ไหมคะว่าการปรับเข้าสูตรอาจารย์เปิ้ลเนี่ยมันอาจจะไตดีขึ้นนะแต่เบาหวานคนไข้คุมไม่ได้ เพราะคนไข้คนนี้ไม่กินยาไม่กินยาไม่ฉีดยาเก่งมากเลยเขาจะพยายามใช้วิธีนี้อาจารย์มีวิธีไงจะช่วยเขาให้ใช้ให้ใช้วิธีเหมือนเดิมได้แต่ไตเขาต้องไม่เสื่อม โอ้โหโจทย์โจทย์นี้บอกเลยว่ายากกว่าทุกคนเลยนะคะตั้งแต่ดูมาเคสนี้ก็ยากอีกเคสหนึ่งนะสุดท้ายรู้ไหมคะว่าอาจารย์ทำยังไงนะคะอาจารย์บอกอาจารย์แนะนำกันไปคือเราต้องปรับจูนกันระหว่างคนไข้กับอาจารย์นะใครอยากให้ดูแลส่วนตัวมันต้องประสานกันทั้งระหว่างต้องให้ความร่วมมืออาจารย์ด้วยนะคะแล้วอาจารย์ก็ก็ฟังเขาด้วยซึ่งแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ฟังเท่าไหร่หรอกนะคะว่าอาจารย์คิดว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่แต่สุดท้ายอาจารย์ให้เขาไปปรับอาจารย์ให้ไปปรับไม่เป็นไรค่ะกินอาหารเหมือนเดิมสองมื้อเพราะเขาไม่ต้องการไม่กินยาไงอันนี้คุณหมอเบาหวานแนะนำมานะคุณคุณหมอเบาหวานเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันเขาดูแลกันดีมากๆเขาก็แนะนำวิธีการการทานอาหารที่ที่ไม่ต้องต้องไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องกินยาค่ะ ก็ใช้เวลาเอ่อระยะเวลาแต่ว่าไม่ได้ทุกเคสไม่เหมือนกันนะเป็นเฉพาะบุคคลนะเราอาจจะไปทำหรือไม่ทำอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สำหรับเราก็ได้แต่อาจารย์มาแบ่งปัน ที่อาจารย์ประทับใจเขามากก็คือเดิมเขาคุมเบาหวานได้แต่ไตเขาเสื่อมถูกไหมไขมันเขาสูง แต่มาตอนหลังเนี่ยพอปรับจูนเข้าหากัน เบาหวานก็คุมได้ ไตก็ดีขึ้นน่ะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาเยี่ยมมากเลยนะ เขาเยี่ยมมากเลยนะแล้วเขาก็ไม่ท้อเขาก็ทำได้อะค่ะประมาณน่าจะถึงเดือนไหมอะเดือนหนึ่งอะประมาณนั้นนะ จาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เบาหวานคุมได้นะคะทุกคน ไขมันลดลงค่ะก็ยังสูงอยู่แต่ก็ลดลงเยอะนะคะความดันคุมได้ค่ะทุกคนไตดีขึ้นค่ะทุกคนคือมัน perfect มากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคุณที่รู้จักคนที่เป็นโรคเบาหวานจะไม่ว่ามาจากอะไรก็ตามถ้าคุณปรับเรื่องอาหารโรคไตกับโรคเบาหวานให้มันสอดคล้องกันน่ะ คุณไม่ต้องฟอกไตอ่ะ โอเคไหมอาจารย์เจอเคสที่อาจารย์แบบประทับใจมากใครฟังไลฟ์นี้นะคุณได้คุณจะได้ไปเพิ่มความมั่นใจของคุณว่าโหโจทย์เราไม่ได้ซับซ้อนเท่าคุณคนเนี้ย เราอะชิลอยู่แล้วคุณอาโชติกาโจทย์ไม่ได้ซับซ้อนหลายๆคนโจทย์ไม่ได้ซับซ้อนชิลกว่าเขาเยอะค่ะอาจารย์บอกว่าเป็นเคสแรกที่อาจารย์ต้องยอมคนไข้คือกินสองมื้อ ไม่ได้ทุกเคสนะจ๊ะเพราะฉะนั้นห้ามไปทำตามนะจ๊ะทุกรับทุกคนแค่เอาความมั่นใจไปใส่ว่าถ้าระหว่างนักโภชนาการนักกำหนดอาหารกับคุณหมอแล้วก็คนไข้ให้ความร่วมมือกัน ดูแลกันแบบนี้ ไตดีเบาหวานดีไขมันดีดีทุกอย่างคนไข้มีความสุขมีกำลังใจ powerful เห็นไหมคะว่าสุดยอดอาหารบำรุงไตของอาจารย์สองสูตรเนี้ยเมื่อไปปรับให้กับคนไข้ของเราในแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนโอ้โหคุณขา มีความสุขมากคุณดูอาจารย์ก่อนว่าไม่งั้นอาจารย์ไม่มีกำลังใจมาสอนในทุกวันละค่ะทุกคนนะคะมันก็เหนื่อยเป็นมันก็บางวันก็อู้หน่อยบางบางวันก็อะไรของเราเอออ่ะอ่ะเออเนิ่นเนิ่นข้อเขาเรียกว่าเหตุผลเขาเรียกข้ออ้างข้ออ้าง แต่อาจารย์ไม่มีข้ออ้างอะไรเลยเพราะอาจารย์รู้ว่า วันนี้อาจารย์พูดนิดนึงมีคนนึงเก็ตวันนี้อาจารย์พูดหน่อยนึงมีคำนึงเขาเอาไปใช้มีคำนึงเขาเอาไปปรับเพราะฉะนั้นสองอาหารบำรุงไตใครอยากค่าไตดีขึ้นคุณทำแบบนี้แหละ ขอร้องถ้าใครยังค่าไตไม่ดีขึ้นอย่าไปทานเผ็ดจัดมาก อย่าไปทานเปรี้ยวจัดมาก คือบางทีมันคลื่นไส้อาเจียนอาจารย์เข้าใจนะไตระยะสุดท้ายอ่ะแต่คุณก็คิดว่าแบบเออเราก็ระวังแค่โปรตีนก็พอมั้งนะคะดื่มน้ำเพียงพอก็พอมั้งชนิดโปรตีนเลือกไข่ก็ได้มั้งแต่คุณจะกินเมนูที่มันเผ็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าดมันไม่ได้ค่ะมันไม่ใช่ทาง คุณต้องปรับจูนแล้วเป็นหมอที่รักษาตัวเองเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงคุณคนเนี้ย ทุกคนก็เหมือนกันนะคะทุกคนก็เหมือนกันถึงแม้ใครที่จะสั่งเบนโตะของอาจารย์ในช่วงแรกๆคุณอาจจะไปไม่ถูกทิศไม่ถูกทางยังงงอยู่ยังปรับจูนไม่ได้ว่าโอ้ไม่ชินกับของแบบนี้มีความรู้สึกว่า เราไม่เคยกิน แต่ถ้าเราปรับได้ระหว่างอาจารย์ระหว่างคนไข้ระหว่างอาหาร แล้วก็คุณหมอที่ดูแลเราเว้ยไม่ต้องฟอกไตพวกเราเอาสองข้อนี้ไปใช้เนาะต้มนึ่งอบลวกไข่ต้ม คิดอะไรไม่ออกกินไข่ต้มก็ได้นะคะน้ำพริกอาจารย์มีกินได้แต่อย่าเยอะไม่ใช่ว่าตักเป็นช้อนช้อนตวงแล้วก็แบบโอ้โหช้อนช้อนกินข้าวแล้วก็ไปโรยให้มันแบบว่าแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนอาจารย์แบบว่ากินได้ไม่ได้ขนาดนั้นคือกินได้แต่แต่สักช้อนชาหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันคุมโซเดียมได้แต่ถ้าเราใส่เยอะค่าของเสียก็ขึ้นได้แล้วถ้าเรากินเยอะเกินไปอะนะคะก็ประมาณสักแค่หนึ่งช้อนชาไม่เกินหนึ่งไม่เกินสองช้อนชาต่อมื้ออาจารย์ว่าก็โอเคแล้วหรือเวลาทำต้มยำนะคะพี่ที่สวัสดีค่ะนะคะคุณน้องน้อยแม่กินยาเป็นกำเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวเราอย่างนี้นะคะคุณน้องน้อยขา ทุกคนค่ะที่ฟังอาจารย์อยู่ เวลาไปหาหมอคุณหมอจะให้ยามา ถูกไหมคะพอคุณหมอให้ยามาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเราก็จะต้องมาปรับอาหารด้วยถูกไหม หมอก็จะมียาลดไขมันยาลดเบาหวานยาลดเกาต์ยายาโน่นนี่นั่นนะอะไรของคุณหมอเขา มันเป็นยาแก้อาการมันแก้ที่ปลายเหตุ แต่ถ้าคุณไปปรับต้นเหตุร่วมด้วยกับอาหารที่อาจารย์สอนทุกวันน่ะ มีตำราเปิดดูซื้อไปเปิดดูเปิดอ่านอ่านทำความเข้าใจลองทำดูแกงจืดไข่แกงจืดไข่น้ำอะไรของเราเนี่ยนะคะไม่เผ็ดมากเอ่อ ผัดถั่วผัดมะเขือยาว อะไรของเราเนี่ยนะคะต้มยำปลาทับทิมผัดถั่วหวานไข่ขาวไข่ขาวยัดไส้ ไข่ขาวเจียวอะไรพวกเนี้ยไปทำสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา เดี๋ยวยาเป็นกำกำอ่ะก็ลดลง คุณน้องน้อย ไปลด อาหารควบคุมอาหารตามอาจารย์สอนเดี๋ยวลดยาทีละตัวทีละตัวทีละตัวโอ้ยจากเคยกินวันละยี่สิบเม็ดเหลือแค่วันละห้าเม็ดก็โอเคไหมเนาะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารถูกไหมอาจารย์นี่ไม่กินยาสักเม็ดเลยแล้วก็ย้ำว่าในชีวิตนี้ขอ ไม่ต้องกินยานะจ๊ะนานๆจะทานพาราสักเม็ดหนึ่ง นะคะเม็ดหนึ่งก็แสนจะยากเย็นเห็นไหมคะว่าความไม่มี โรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่เรานี่แหละ จะเป็นหมอที่รักษาตัวเองเหมือนสองข้อที่อาจารย์เปิ้ลพูดมาให้กำลังใจกันก่อนนอนนะคะทุกคนนะคะแฟนดื้ออย่าว่าเขาค่ะนะคะเออเขาเรียกว่านะอย่าไปว่าเขานะคะอย่าไปว่าเขาดื้ออย่าไปว่าคุณพ่อดื้อคุณแม่ดื้อนะคะเราใช้ การสื่อสารด้วยวาจาแห่งรักเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลสอนนะคะเรามาเจอกันวันนี้ที่มาหน่อยมาเอากำลังใจไปนะคะทุกคนเหมือนอาจารย์เปิ้ลเหมือนกันนะคะเวลาหลังจากไลฟ์สอนเสร็จเนี่ยมันก็ใช้พลังเนาะอาจารย์ก็จะอาบน้ำแล้วอาจารย์ก็จะนอนดู นอนเรียนกับอาจารย์ที่คนที่อาจารย์ก็ต้องการกำลังใจจากเขาต้องการพลังบวกจากเขาอาจารย์ก็เปิดดูไลฟ์สดเขานะคะจะมีความสุข นะคะให้ความให้ให้คุณค่ากับคนอื่นแล้วเราก็ไปดูแลตัวเองเท่านั้นเองค่ะชีวิตเราพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะคะสิ่งไหนเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอทุกคนจำอาจารย์ไว้ โอเคไหมสิ่งไหนเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอท่องไว้พูดไว้พูดพูดพูด ไม่มีอะไรที่มันแย่ค่ะอยู่ที่เนี่ยเราคิดแบบเนี้ยเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะอาจารย์เปิ้ลขออวยพรนะคะให้ พวกเรามีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะขอบารมีนะคะคุณหญิงโมของอาจารย์เปิ้ลนะคะคุณย่าโมนะคะของอาจารย์เปิ้ล เป็น เป็นเขาเรียกว่านะ เป็นเป็นคำอวยพรที่ให้พวกเราไปเข้มแข็ง มีจิตใจที่เข้มแข็งมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวไม่มีอะไรที่ต้องกังวลทุกอย่างล้วนดีเสมอไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัวต้องกังวลอะไรเลยทุกวันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลยอาจารย์เกิดมาเนี่ยอายุห้าสิบสี่ปีแล้วณวันนี้อาจารย์พูดได้เลยว่าอาจารย์ไม่มีอะไรที่อาจารย์กลัวอีกแล้ว ยกเว้นกลัวผีกับกลัวงูนะคะกลัวไส้เดือนกิ้งกือกลัวตะขาบกลัวพวกนี้กลัวนะคะแต่อย่างอื่นอาจารย์ไม่กลัวเลยเออกลัวคนคนสติไม่ดีด้วยก็กลัวเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะว่าสิ่งที่อาจารย์กลัวมันก็มันก็เท่านั้นเองนะคะแปลว่าเรื่องปกติที่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะเป็นกำลังใจทุกคนและอาจารย์ก็เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะทุกคนทำได้ทุกคนเก่งด้วยนะคะแล้วยิ่งเฉพาะใครที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลสามีภรรยาอยู่นะคะคุณนี่เข้มแข็งมากๆเลยนะคุณสามารถดูแลเขาทั้งกายและใจนะไม่ใช่จะดูแลเฉพาะกายนะคุณดูแลใจเขาด้วยนะคะอาจารย์ก็ขอให้คุณดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณคือหมอรักษาตัวเองใช้บ้านของคุณเป็นโรงพยาบาลนะคะแล้วก็อาหารของคุณนั่นแหละเป็นยานะคะบอกข่าวนิดนึงนะคะว่าเบนโตะเนี่ยนะคะรอบวันจันทร์เต็มแล้วนะคะต้องเป็นรอบวันพุธแล้วแล้วรอบวันพุธก็ใกล้จะเต็มอีกแล้วนะคะใครอยากจะสั่งอาหารเป็นยาของอาจารย์เปิ้ลหน้าตามันอาจจะไม่สวยหรอกนะแต่ว่าต้องสวยสิมองให้มันสวยมันก็สวยสิเหมือนอาจารย์นี่แหละนะคะก็แต่ว่านั่นคือยานะคะนั่นคือยาที่เป็นโปรตีนใสๆนะโพแทสเซียมฟอสฟอรัสปลอดมากโซเดียมโอเคมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้อาหารเป็นยาควบคู่ไปกับการรักษาของคุณหมอคุณแค่ไปดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะแล้วก็ไปเสริมผลไม้ไปเสริมขนมนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะชีวิตคุณก็ง่ายขึ้นเนาะจะต้องส่งวันพุธแล้วนะคะถ้าใครไม่ทันก็จะต้องเป็นวันศุกร์อีกรอบหนึ่งนะคะส่วนโปรโมชั่นที่อาจารย์ให้นะคะคืนนี้วันสุดท้ายแล้วนะไม่ได้ถึงสิบสองแล้วเพราะว่าผลิตไม่ทันนะคะย้ำว่าผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เปิ้ลผลิตวันต่อวันแล้วรีบส่งรีบส่งรีบส่งนะคะเพราะนั้นคุณอาจจะรอช้าหน่อยแต่เราเร่งมือกันทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครสั่งมาคุณรอได้เลยนะคะใครสั่งมาคุณรอได้เลยแต่ว่าใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลเก้าสามแถมหนึ่งทั้งที่ก็ไม่ได้ทันขายอะไรเลยนะคะตอนนี้ออเดอร์ ถ้ารวมๆกันน่าจะเป็นพันๆกระปุกเลยนะคะทุกคนนะคะใครอยากได้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ ขนมแล้วก็น้ำพริกเนี่ยสามแถมหนึ่งในราคาที่เท่ากันนะคะสามแถมหนึ่งขนมกับน้ำพริกคืนนี้ หมดจบไลฟ์นี้น่าจะหมดแล้วนะคะพรุ่งนี้เช้าก็เอ่อเป็นราคาปกติแล้วเพราะว่ามันทำไม่ทันนะคะอาภาอาจารย์พูดน่ารักจริงจังแล้วก็ตลกด้วยน่ารักอาจารย์ทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็น่ารักแล้วก็อารมณ์ดีนะคะพูดพูดชมชมพูดพูดพูดนะคะมีกำลังใจขึ้นเลยค่ะแต่ก่อนกังวลมากเลยเป็นคุณแม่ดูแลลูกสาวคุณเจราพรคะลูกคือหัวใจของเรานะคะวันนี้เราดูแลลูกด้วยความรักนะคะแล้วเราก็อย่าลืมสอนให้เขาดูแลตัวเองด้วยในวันที่เราไม่อยู่นะคะ เขาก็จะได้ดูแลตัวเองได้เช่นเดียวกันเหมือนที่อาจารย์สอนลูกอาจารย์เสมอนะคะอาจารย์เข้าใจนะหัวอกคนเป็นแม่ที่ลูกป่วยนะคะป่วยเองซะดีกว่านะคะแต่ณวันนี้เมื่อลูกป่วยแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะอาจารย์เปิ้ลเห็นภาพที่พ่อแม่เข็นลูกเป็นเบาหวานตั้งแต่กำเนิดนะคะแล้วก็พอลูกโตมาอายุยี่สิบกว่าปีเนี่ยลูกก็เป็นเบาหวานขึ้นตาตาบอดนะคะไตวายนะคะไตเสื่อมไม่ไตวายโทษนะคะไตเสื่อมตาบอดนะคะแล้วก็เป็นเอ่ออัมพฤกษ์นะคะ นะคะน้องก็ สูญเสียทั้งตาทั้งไตนะคะแต่เท้าไม่เป็นแผลนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างดีคุณพ่อคุณแม่ก็แก่ลงทุกวันก็เข็นลูกโอ้โหอาจารย์สะท้อนใจมากๆเลยนะคะน้องคนนี้อาจารย์เห็นมาเป็นสิบสิบปีตอนนี้ถ้าอาจารย์ถ้าเขาอาจารย์ก็ไม่ได้อาจารย์ลาออกไปแล้วเนาะก่อนจะจบนะขอเล่าขอแบ่งปันหน่อยคืออาจารย์เจอสภาพเนี้ยอาจารย์มีความรู้สึกว่าณวันหนึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่จากโลกนี้ไปแล้วลูกเขาจะอยู่ยังไงนะคะเพราะว่าลูกตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักสี่สิบได้มั้งเพราะอาจารย์ก็สิบกว่าปีแล้วอาจารย์ก็ตอนเขายี่สิบกว่าๆนะคะเขายังจำเสียงอาจารย์ได้เลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยใครที่มีลูกป่วยเนี่ยนะคะอาจารย์เข้าใจความรู้สึกเลยนะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้อยู่เป็นกำลังใจแหมพูดเรื่องนี้อาจารย์เซนซิทีฟมากเลยนะคะเพราะว่าความเป็น ความเป็นลูกป่วยเนี่ยเนาะเราป่วยดีกว่าเนาะอันนี้อาจารย์เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะเป็นกำลังใจให้คุณนะคุณจิราพรนะคะนะคะส่วนใครที่เจ็บป่วยด้วยตัวเองนะคะป่วยด้วยตัวเองดูแลตัวเองนะคะคุณเข้มแข็งนะคุณคุณต้องคิดว่าคนในกระจกนี่สำคัญที่สุดเลยดูแลตัวเองนี่ส่องกระจกทุกวันนี่คนคนนี้แหละต้องดูแลให้เป็นพิเศษนะคะที่ผ่านมาทำร้ายไตเขามากพอแล้ววันนี้เนื้อไตที่เหลืออยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรจ้าเราดูแลของเราได้เราดูอาจารย์อยู่เราไม่ต้องฟอกไตก็ได้นะถ้าเรารู้หลักการ ทำความเข้าใจกับอาหารคุณไปไหนมาไหนก็ได้สบายๆแหมวันนี้อาจารย์เปิ้ลให้ให้พลังบวกเต็มๆเลยนะคะอาจารย์เปิ้ลเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงโลกสวยค่ะใครจะว่าไงก็ช่างนะคะโลกของอาจารย์สวยเสมอนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอบคุณที่อาจารย์มอบให้ความรักนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้นะคะลาทุกคนไปก่อนคุณคือหมอรักษาตัวเองใช้บ้านของคุณเป็นโรงพยาบาลอาหารของคุณก็เป็นยานะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ต้องไม่ลืมนะคะทุกคนค่ะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะทุกคนบ๊ายบาย สั่งได้เลยค่ะแต่ว่ารอนะจ๊ะที่รักนะคะ <laughs> สั่งได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน